สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงของชาวราศีธนู ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะสิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บเอาไปเครียด แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ Temperance นะคะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งดูแล้วมีแนวโน้มนะที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วย มีความสุขมากขึ้น อาจจะหมายถึงการที่คุณได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำ มีคนมารู้สึกดีกับคุณ มาเป็นพลังบวกให้กับคุณก็ได้ ยามที่คุณรู้สึกเหมือนหมดหวัง ท้อแท้ มีความกังวลใจ ก็จะมีเหมือนเป็นคนที่ คอยรับฟัง คอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ อาจจะเป็นคนรอบตัวนะ เป็นสังคมที่คุณอยู่ที่คอยช่วยเหลือ คอย support ให้กับคุณก็ได้นะคะ สองเหรียญ ก็เป็นพลังงานของการได้เคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้น ถึงคราวที่ต้องอาจัดการให้มันสิ้นซาก เพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่คุณต้องไปรับงานนะช่วงต่อจากคนอื่นก็ได้ คนอื่นอาจจะทำไม่สำเร็จ แล้วคุณไป สานต่อนะก็สามารถที่จะทำสำเร็จได้นะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่จนได้รับการยอมรับนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีนะที่คุณรอคอย อาจจะเป็นโอกาสที่มันเคยหลุดลอยหายจากเราไปก็ได้นะโอกาสนั้นมันก็จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง ให้คุณได้ลงมือทำให้คุณได้ใช้ ความสามารถนะอย่างเต็มที่นะคะ มีไพ่เก้าถ้วยก็เป็นไพ่ของการที่คุณมีความสบายอกสบายใจ ก็อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณได้อยู่ในสังคมใหม่ๆนะหรืออาจจะมีเพื่อนกลุ่มใหม่ๆนะคะ ที่คอยส่งเสริมคอยช่วยเหลือนะกันและกันก็ได้แปดเหรียญนะคะ ก็โดดเด่นนะในเรื่องของการเงินทำอะไรช่วงนี้ก็ดูจะถูกโฉลกนะคะ เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย อาจจะได้เจองานที่ใช่ เจออาชีพที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง ถ้าเป็นเรื่องของการค้าขาย คุณอาจจะขายมาหลากหลายแบบนะคะ มันก็ต้องเจอนะสินค้าตัวที่มันเหมาะสมกับเรานะ พอเราได้เจอได้ทำในสิ่งที่ใช่สำหรับเราเนี่ย มันก็จะทำผลงานออกมาได้ดี แล้วก็สร้างเงินนะ สร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมหาศาลนะคะ มีไพ่เดวิล อาจจะต้อง พยายามอย่าไปเชื่อใจใครง่ายเกินไป หรือเราไปรับรู้อะไรบางอย่างก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ จนกว่าเราจะได้พิสูจน์ว่ามันเป็นความจริงไหม หรือถ้าเป็นพวกโฆษณาชวนให้ลงทุนต่างๆเนี่ย เราก็ต้องคิดให้เยอะนะ บางทีแบบเสนอผลตอบแทนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อาจจะยั่วกิเลสของเราก็ต้องมีสติด้วยนะ อย่าเพิ่งหลงเชื่อใครง่ายๆ เพราะว่าอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูด้วย มีไพ่พระพิฆเนศนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ พลังบุญผลบุญที่คุณได้กระทำมากำลังจะส่งผลดีกับตัวคุณแล้วก็ได้นะคะ ไพ่สตาร์นะสดใสมากๆ คุณจะมีความสำเร็จหรือจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เหมือนฝันเป็นจริงอ่ะ ปรารถนาอยากได้อะไร อยากสำเร็จสิ่งใดก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นจริงได้ เพียงแต่ว่าเราต้องลงมือทำด้วยนะคะ อย่าเพียงแต่ฝัน อย่าเพียงแต่จินตนาการอย่างเดียวนะ เราก็ต้อง ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วช่วงนี้นะ ดวงเปิดฟ้าเปิดทางก็จะยิ่งทำให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ King of Pentacles ก็โดดเด่นในเรื่องของการเงินการลงทุนนะ ซึ่งอาจจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณ อาจจะเป็นเรื่องของ อาการทำงานนะคะ ที่ทำให้คุณ มีผลงานที่โดดเด่นนะ ทำให้คุณมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะ หกดาบก็เป็นสถานการณ์ที่มันจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น หากคุณอยู่ใน สถานการณ์ตึงเครียด รู้สึกอึดอัดใจ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นต่างๆนานา ก็ขอให้อดทน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือตัวคุณสามารถที่จะปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างได้นะ บางทีแค่ปล่อยวางนะ มันอาจจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง แล้วก็มันจะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจสบายอกสบายใจมากขึ้นก็ได้นะคะ อ่ะแล้วก็มีไพ่ พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Enlightenment นะคะ โดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดสติปัญญานะ บางทีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ของคุณเนี่ย ถ้านำมานำเสนอหรือลงมือทำก็จะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ โดยภาพรวมแล้วนะ ก็เป็นเดือนที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ ดีเกินคาด ดีเกินความคาดหมาย หรือถ้ามันจะเจออุปสรรคปัญหาเนี่ย มันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ บางทีแบบเราชอบคิด อ่า หรือเครียดไปล่วงหน้า บางทีเหตุการณ์ต่างๆ มันยัง อ่า มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็คิดในแง่ลบด้วย มันก็อาจจะทำให้สูญเสียความมั่นใจได้นะ ดังนั้นเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีตามไปด้วย แล้วก็ปล่อยวางกับอดีตที่มันผ่านมา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้ นอกจากนำมาเป็นบทเรียน นำมาเป็นประสบการณ์เพื่อไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกนะ เหมือนเราก็รู้แล้วว่าทำแบบใดมันถึงได้เกิดปัญหานะคะ เราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีเพิ่มมากขึ้น ความผิดพลาดนั้นมันจะแปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ สำหรับคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ก็มีแนวโน้มที่มันจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้นะ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต บางทีแค่เราเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิด ชีวิตมันก็ดีเกินความคาดหมายก็ได้นะคะ คุณอาจจะเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆ ให้โอกาสตัวเองในการทำสิ่งใหม่ก็ได้ รับฟังคนรอบข้างมากขึ้น หมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณจะได้เจอเหมือนเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ทำให้คุณกลับมามีความหวัง กลับมา มีความฮึกเหิมในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง บางทีเราอาจจะหมดไฟกับสิ่งนี้แล้วนะไม่อยากทำแล้วแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันมาปลุกไฟปลุกพลังใจทำให้เรากลับมารื้อฟื้นสิ่งนั้นกลับมาทำมันอีกครั้งหนึ่งให้สำเร็จก็ได้ที่สำคัญก็คือจงให้โอกาสตัวเองในการทำสิ่งนั้นใหม่อีกครั้งซึ่งการทำครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะอ่าแล้วก็เรื่องของการเงินนะก็มั่งคั่งร่ำรวยดีมากๆนะเป็นช่วงที่คุณจะกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จนะคะเงินส่วนมากเนี่ยจะได้มาจากความรู้ความสามารถก็ต้องลงมือทำนะใครขี้เกียจนี่จบเลยนะคะเพราะว่าเงินมันก็มาจากตัวของคุณเองนะมาจากน้ำพักน้ำแรงเราอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นต้องทำมากกว่าเขาแต่ก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบให้เสียกำลังใจนะเราเหนื่อยมากกว่าเขาทำมากกว่าแต่เราอาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นก็ได้นะก็ขอให้คิดบวกกับตัวคุณเองคิดบวกกับสิ่งที่ทำนะคะมีทัศนคติที่ดีในการนำทางมันเหมือนเข็มทิศอะที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องไปในทิศทางไหนนะแล้วก็จะนำพาให้ชีวิตคุณเนี่ยมีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิดศีลธรรมเรื่องผิดกฎหมายต่างๆนะคะนะอย่าไปเกี่ยวข้องมิฉะนั้นจากที่ชีวิตกำลังจะเจริญก้าวหน้าก็อาจจะตกต่ำได้นะหลงผิดแค่ครั้งเดียวชีวิตมันก็อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะแล้วยิ่งมีไพ่นะพระพิฆเนศด้วยจงทำดีไว้เถอะนะคะทำดีอ่ะย่อมได้ดีเสมอแม้ว่ามันอาจจะไม่เห็นผลโดยทันทีแต่ไม่ช้าไม่นานนะพลังบุญพลังแห่งความดีนั้นมันจะช่วยคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานะชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะจงมีความหวังกับชีวิตเสมอไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องแย่ๆอะไรมาก็ตามนะคะนะเราก็ต้องมีความหวังตราบใดที่เราไม่สิ้นหวังก็ยังคงมีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่เสมอนะคะเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนโสดนะคะคนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยอาจจะมีคนที่ถูกใจคุณอยู่บ้างนะคะก็อาจจะคุย กันหลายคนดูคนให้ดีด้วยนะคะดูด้วยว่าโสดจริงหรือเปล่าอาจจะมีคนเจ้าชู้คนมีเจ้าของแล้วนะที่ปะปนกันมาหรืออาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะแอบแฝงในรูปแบบของมิจฉาชีพก็ได้นะก็ต้องมีสติในเรื่องของความรักให้มากแล้วก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะคุยคุยกันไปก่อนศึกษานิสัยใจคอกันไปถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็ คุยกันไปเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาไปเรื่อยๆนะคะก็เชื่อเลยว่าระยะเวลานั่นแหละที่จะช่วยพิสูจน์ใจคนนะว่าคนไหนคือคนที่เหมาะสมกับเราอย่างแท้จริงนะคะ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่เป็นคู่รักที่คอยช่วยเหลือกันช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินอาจจะมีเป้าหมายชีวิตที่เหมือนเหมือนกันหลายเรื่องทั้งเรื่องของความก้าวหน้าในการทำงานการสร้างอนาคตนะที่มีความมั่นคงนะก็เหมือนกันในหลายอย่างก็เลย สามารถที่จะตกลงปรงใจได้สร้างครอบครัวนะได้แต่งงานถ้าคู่ไหนยังไม่ได้แต่งงานกันก็อาจจะมีเรื่องของอาการพูดคุยเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่อาจจะเป็นช่วงของการเปิดตัวนะคะถ้าคู่ไหนที่ เพิ่งคบหากันนะก็อาจจะค่อยๆเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันและกันเหมือนต่างคนต่างแน่ใจนะที่จะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันก็ช่วยกันเก็บเงินนะเพื่อสร้างครอบครัวแล้วก็สร้างฐานะที่ดีด้วยกันก็ได้นะคะก็ขอให้มีความถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยนะก็อภัยให้กันก็จะทำให้เป็นคู่รักที่มีความสุขในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะของชาวราศีธนูอาจจะต้องระวัง เกี่ยวกับพวกโรคประจำตัวต่างๆนะคะโรคหัวใจเบาหวานความดันถ้าใครมีโรคประจำตัวนะก็ดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายให้มากขึ้นแล้วก็ระวังโรคที่มาจากการทำงานพวกออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวบางคนนี่นั่งหรือยืนทำงานทั้งวันเลยมันก็อาจจะมีแบบอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามขาได้นะคะนะต้องอพยายามดูแลนะใส่ใจสุขภาพของเราด้วยถ้ารู้สึกว่าร่างกายมันมันรู้สึกไม่สบายหรือมีอะไรที่มันผิดปกติเนี่ยก็ไปหาหมอเพื่อทำการวินิจฉัยอย่าปล่อยทิ้งไว้นานเดี๋ยวถ้ามันเป็นอะไรที่เรื้อรังมากเกินมันก็ยากที่จะรักษาให้หายได้นะคะก็ขอให้นะดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเราให้ดีที่สุดนะคะขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังทุกประการ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ